ก็วันนี้นะครับผมจะมาแนะนำที่พักที่หนึ่งนะครับที่เขาใหญ่นะครับที่มีชื่อว่า Vivace Khaoyai นะครับไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ ซึ่งที่พักที่นี่นะครับผมมองว่ามีความเป็นส่วนตัวเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็แถมราคาเนี่ยดีด้วย เข้ามานะครับสิ่งแรกที่ประทับใจนะครับกับห้องพักเนี่ยก็คือว่าขนาดของห้องพักเนี่ยมีขนาดใหญ่มากนะครับเมื่อเทียบกับราคานะครับที่จ่ายไปนะฮะแถมนะครับ Facility ต่างๆเนี่ยก็ครบนะครับมีทั้งโต๊ะทำงานนะครับผมรวมไปถึง snack bar ให้นะครับห้องน้ำเนี่ยก็แยกโซนเปียกโซนแห้งเอาไว้ให้เรียบร้อยนะครับซึ่งโดยปกติแล้วนะครับโรงแรมที่ราคาระดับนี้เนี่ยที่ผมไปพักเนี่ยส่วนใหญ่นะครับ snack bar เนี่ยเขาจะไม่ค่อยรวมสักเท่าไหร่นะครับแต่ว่าเนี่ยที่นี่นะครับมี snack bar เล็กๆให้นะครับผม ซึ่งก็ถือว่าเป็นกิมมิคเล็กๆนะครับที่น่าประทับใจ โดยห้องพักที่เราพักวันนี้นะครับจะเป็น Deluxe King Room นะครับผม without bathtub นะครับก็คือเป็น Deluxe King นะครับผมที่ไม่มีอ่างอาบน้ำนะครับเขาจะมีอีก type หนึ่งนะครับผมที่ มีอ่างอาบน้ำนะครับแต่ว่าเราไปช่วงหน้าหนาวนะครับก็เลยไม่จำเป็นนะครับผมที่จะต้องไปใช้อ่างน้ำนะครับก็สำหรับใครที่มาพักที่นี่นะครับผมแนะนำนะครับให้เข้าเช็คอินที่พักนะครับผมก่อนที่พระอาทิตย์จะตกดินนะครับเพราะว่าวิวจากห้องพักนะครับผมดูวิวพระอาทิตย์ตกดินเนี่ยต้องบอกว่าสวยงามมากๆครับรวมไปถึงนะครับผมแนะนำให้คุณเนี่ยตื่นเช้าๆด้วยนะครับผมไปเพื่อไปรับประทานอาหารเช้านะครับวิวจากห้องอาหารเช้าที่นี่นะครับต้องบอกว่า ดีมากๆนะครับแถมอาหารเช้าเขาก็ค่อนข้างจัดเต็มให้นะครับหรือว่าถ้าเกิดว่าคุณอยากจะนั่งคาเฟ่นะครับใช้บริการในโรงแรมเนี่ยเขาก็มีคาเฟ่ให้นะครับรวมไปถึงกลางคืนเนี่ยคุณสามารถที่จะขึ้นไปดูนะครับวิวเนี่ยจาก rooftop ที่ด้านบนได้นะครับก็จะสวยแปลกตาไปอีกแบบนะครับผมแต่ว่าตอนที่เราไปเนี่ยเราไปดูวิวเมื่อตอนกลางวันนะครับก็ได้วิวอีกลักษณะหนึ่งนะครับแต่ว่าวิวเนี่ยไม่ได้แตกต่างจากที่ห้องพักมากนะครับก็สรุปนะครับผมห้องพักที่นี่นะครับมีขนาดใหญ่นะครับผมวิวดีนะครับบริการดีนะครับอาหารเช้าดีรวมไปถึงนะครับบรรยากาศภายในรีสอร์ทเนี่ยถือว่าทำออกมาได้ดีนะครับที่นี่เนี่ยมีทั้งสระว่ายน้ำนะครับแล้วก็ในส่วนของ kids club ให้ด้วยนะครับ